อกโคลี่หรืออะไรนี่แต่ค่ะแต่ก็มีกระดำปีก็พี่น้อง <coughs> เขาบอกว่าไฟพี่น้องจ้านี่ แต่ก็ไปเอาหน่อยไหมแม่เอาไปอีกไหมเดี๋ยวพี่ว่าขอเจียวอันน้ำมันหมูก่อนเด้อค่ะเด้อแป๊บนึงค่ะ เจียวน้ำมันหมูค่ะ เราจะใช้น้ำมันหมูมาผัดนะคะ แล้วค่อยมาดูกันนะคะตอนน้ำมันหมูสุกนะคะเนาะ ตอนสุกแล้วน้ำมันออกเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ลบแล้วค่ะตาไฟตามั่นค่ะ เข้าอะ เริ่มจะได้ที่แล้วพี่น้องจ๋า เจียวน้ำมันของเราก็จะได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะแป๊บนึงค่ะ สุกแล้วค่ะเอาขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ต้องสุกเลย แนบลงมาเลย เราจะยับไปกับกระทะนี่หรอ แกก็อะไรเต็งเต็งเต็งสักปาก ไม่กล่องเครื่องนั่นสิ
เดี๋ยว
กล่องเครื่องนั้นเบิ่งไอ้นั่นเข้าอยู่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมาเบิ่งกันค่ะ อืม
ใส่พริกลงไปเลยค่ะ
แล้วก็อะไร แล้วก็อะไร
คนๆจะให้เข้ากันจ้า
นี่คือตีนกล้องอะไรล่ะคนก็กันจ้านะ แล้วก็
ใส่หมูลงไปเลยค่ะ แล้วก็โคเลโคเลค่ะ
บอกแห้งเลย
ปรุงใส่ซอสลงไปเลยค่ะ
ใส่ซอสปรุงรสค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่
รสดีค่ะ แล้วใส่น้ำตาลนะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ
ชอบก็ใส่ ไม่ชอบไม่ต้องใส่บอกพี่น้องด้วย
ต่อไปน้ำมันหอยค่ะ ใส่นิดนึง
เป็นนิดนึงสิ
<laughs> แล้วก็ผงชูรสค่ะ หรือว่าผงนัวนั่นเองค่ะ
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ใส่หลายแซ่บหลาย
มาใส่ด้วย
บ่แซ่บซ้ำ
เออโอเคจัดไป เปิดไฟก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็พอดีพอดีค่ะ แล้วก็
ใส่ผักลงไปเลยค่ะ คนๆจ้า
ขอโทษขออภัยกล้องพี่น้องจ๋ากล้องสั่นค่ะมือกล้องแขนอ่อนค่ะเห็นตอนค่ะ เห็นตอนไปแขนอ่อนอยากไปเลยค่ะ ผัดถั่วลันเตาแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็ เอ่อ กระหล่ำปลีนะคะใส่กันค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ น้องพจน์สิกินผักพี่น้องจ๋ามาบ่ขอที่ดิ เตรียมน้ำไม่แม่เนี่ยน้ำในขวดนะน้ำในขวดออกมา แล้วก็มาซิ ใส่น้ำแป้งงอยก่อน ใส่น้ำจักหน่อยน้ำซิงค์ค่ะ ไม่ต้องดูตาน้ำเขาหรอก เปิดไฟแห้งให้แม่อีกแหน่จักหน่อย
ไม่ต้องแห้งเยอะ
ผู้โรยจักหน่อยไปหนึ่งผู้ไปไข่ มาใส่ ไข่มาโรยโรยมันจะได้จามฮัดสู้ฮัดสู้นะ เปิดออกมา เปิดฝาเอาดีๆ ใส่พริกไทยลงไปหน่อยนึงค่ะ มันจะได้หอมหอม
แล้วเราก็จะกินผักนะคะผักค่ะผัก
จะได้ ต่อไปน้องพลจะกินผักเลยนะคะพี่น้องค่ะ นางอยากสูงค่ะกินไข่กับผักค่ะ เอาซีมค่ะ ซีมค่ะได้เด้อเขา รสชาติเป็นยังไงเค็มไหม
ไม่เค็ม
เค็มจางจืดนัวก็ว่าไป เป็นยังไง
ใช่ไหมคะ
ไปค่ะให้มันสีเอาสีสันสวยๆค่ะ
อืมอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยเดี๋ยวคนบอก พอดีเนาะนัวอะไรเนาะ เอาสีสันก่อนค่ะ
เดี๋ยวเก็บของไปเลย
เตรียมถาดได้ไหมเตรียมล้างจานไปที่ จะได้ไปเบิ่งกันค่ะนะคะแป๊บหนึ่งค่ะจะพี่น้องจ๋าน่ากินไหมคะ ผัดผักรวมของเราเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผักรวมมีผักอะไรบ้างค่ะมีบรอกโคลีแล้วก็ ถั่วลันเตาแล้วก็กระหล่ำปีนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้นเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมก็คืออร่อยกว่าเก่าค่ะ อร่อยกว่าเก่าจริงๆนะจ๊ะนะจ๊ะไม่เชื่อก็มาชิมจ้าคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เลยพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปแม่แมงสาวลาวพากินแพรวานะพี่น้องเนาะพี่น้องแถวคลิปแพรวาเขาประกมจะเดินนุ่งเรื่องเก่านาค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่ได้หลายจ้าขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามแพรวานะคะฝากมาเด็กกระถาแพรวาจะเด้อได้แพรวา คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้จ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า